พี่เจอทันหน้ามาดิพี่ อุ้ย พี่เอาหน้าหลอนๆของพี่อะไปหลอกมันเชื่อตั้นนี่พี่ใช้ครีมอะไรเนี่ย
อิน อินเดียแดงวะเนี่ยพี่อะดูหัว
อืมใช้ครีมนี่แน่นอนเลยฤาษีปี้แมลงวัน
ไปครีมตามม้าเลย
ครับตอนนี้ครับ <laughs>
โอ้ยไปแล้วหนึ่ง
ตอนนี้ครับตอนนี้ครับเอ้
ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
ตอนนี้ความขาวของหน้าเขาจะช่วยเขาได้หรือไม่
ไอ้เจ๊เจ๊ครีมถาวรแล้วกันนะพี่ใช้ไปละ
โอ้ โห นี่ ยู วี พิชิตความขาวครับ ยังไงก็ขอฝากนะครับครีมตาฤาษีปี้แมลงวันด้วยพี่ใส่หน้ากากกับพี่ดูดีขึ้นเยอะเลย พี่มาใกล้ๆนี้เร็ว
เอาดีเอ็กชันขึ้นมาเมื่อกี้ฝากขึ้นมา
ผมจะใช้ไปแล้ว
โอ้โห
จะตาย
โอ้ยแม่งขาวทะลุหน้ามาเลยอะ
เดี๋ยวเอาศพพี่ได้เจอ
ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวไปหา
พี่เจอถอดหมวกถอดหมวก
ผมเก็บศพปืนผมเก็บพี่เขาไปกัน
มันตายอ่ะ
มันตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย
เฮ้ยอะไรโอ้โหเจ้าเลย เฮ้ยมาอีกแล้วพี่ดูดิดูดิ
โอ้โหพี่เจิดของตั้นอยู่นี่นี่เอง
ใครทำร้ายกูเนี่ย
ดีนะพี่อยู่นี่เถอะ หาไปเถอะเมื่อกี้ว่าพี่อยู่ไหน ช่วยด้วยช่วยด้วย ออกไปก่อน อย่าหลอกกระยอนฉันเลย
เฮ้ยพี่
พี่เจิด
โอ้ดิ
พี่ต้องเอาความขาวพี่ชิดหน้ามันให้ได้ไม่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 เชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อพี่ได้ได้ได้
ไม่ไหวมันโดนลุมตาย
พี่เอาอยู่พี่เอาอยู่
มันเอาอยู่ป่ะ
พี่เอาอยู่ ไอ้บ้า
เฮ้ยกระเป๋าใหญ่พี่อยู่ไหนวะ
พี่เจิดพี่อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้ใหม่แล้วพี่ไม่ต้องคิดมากหรอก
พี่อยู่หลังรถ
เออ
เข้ามาข้างใน
เข้ามาดิพี่เข้ามาเร็วๆแล้วแต่
พี่อยากเล่นข้างในอ่ะพี่อยากเล่นข้างนอก
พี่เล่นข้างนอกถาวรไปแล้วกัน
พี่เวลามันมาพี่เอาหน้าขาวๆของพี่โชมไปแล้วก็พูดว่าหน้าใสไร้สิว
โอ้ย
ยืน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 
หน้าใสใจเสือ
หน้าใสไร้สิวค่ะเนี่ยบอกไปเงี้ยใช้เลยใช้แล้วดีใช้แล้วเด้งเงี้ยครีมตาหรือสีปี้แมลงวันแน่ พี่โชว์หน้าขาวให้มันดูไปทีหนึ่ง
อันหนึ่ง
เออดี
แห่
แฮ่
แห่ แห่แจ๊ะเอาใหม่เอาใหม่แห่แจ๊ะด้วย
แฮ่แกะ
แห่แจ๊ะโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
แจ๊ะเลย เฮ้ยมันมาแล้วมันเอาลูกทองมาแล้ว
ใครอ่ะ
ไอพี่มีลูกพี่มีลูก
พี่จ้าจ้าพี่จ้าจ้าจ้า จ้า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 โอ้ ไม
ไป่แล้วหมดแล้ว
ไม่ หน้าขาว
I see you again
ไม่ว่าจะกี่แคนกี่แคนเขาก็ยังหน้าขาว
นี้มองไม่เห็นครับต้องกันในด้วย
พี่เจิดไม่ต้องมีไหนหรอกพี่อะหน้าพี่ขาวอยู่แล้ว
พี่ยังไม่ขาวครับผม
เอ้ย เสียงเสียงกี่ตีนวะ
เยอะเยอะเยอะ
อ่าผมจะบอกว่าไซก้าเหลืออยู่แปดนัดนะครับ ปวดเยี่ยวมากเลยตอนนี้โอ้แม่งผีมาเต็มเลยเคผีก่อน
เหลือแบนเดดอยู่อันเดียว
เฮ้ยเฮ้ยผีผีโอ้ติดติดแบนเนตพี่ปาไม่ทันเดี๋ยวนี้เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ติดติดผีอ่ะติดผี
มีเลย
เนี่ยแบนเดด
Baby I
แตก
can what is it
โอ้
the free
ปลาเชงปลาปลาเชงปลาเชงที่แตกอ่ะ
เก็บให้หน่อยเก็บ
โอ้โห
เจออยู่แถว
ดับเฮ้ยเยอะว่ะ
เฮ้ย เก็บไม่ได้
เห็นแล้ว
มาแล้ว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 
เจอแล้ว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 ได้ละได้ละ
โอเค
ถ้าตั้นบอกไม่ไหวดิสเลยนะ
โอเค
ผมขอขออยู่คนซ้าย
อย่าทิ้งไว้กลางทางก็พอ Baby again
เฮ้ยคนด้านหลังแตกว่ะ
เก็บของไปแทนเก็บของไป
ดูดไม่ถึง
เออดูไม่ถึง เอ ดับเบิลยู ก็มาว่ะ
อือหือ
เอ ดับก็มาว่ะ ยูเซอร์ก็มี
โอ้โหตอน
มีอยู่นิดเดียวเองนะ
แค่มันลงเยอะแค่ไหนวะ
ห้อง ห้องเรามาสิบห้าหรือสิบนั่นแหละ
เราเราก็ห้า
ประมาณสิบอะประมาณสิบ
ทั้งเซิร์ฟ สิบกว่าแต่ผมว่าสิบกว่า
เพราะดูจากพรีเมียมแล้วนะประมาณสิบ
ระวังนะอย่าปล่อยหน้าประตูเฮ้ยเอาจริงๆหน่อย
ใช่ สิบสามคน คือว่าสิบสามคน
ใครของเยอะไหมเนี่ยตอนนี้
เล่นให้หมด
โอเค
ไม่เสียดายไม่ใช่ของผม
โอ้โหซิกแตกนั่นไงเนี่ย
นั่งจ้องแต่ซิก
มันมีคนตรงหน้าประตูตั้นที่จะปาระเบิด
ไม่ไม่พี่มาแล้วมาแล้วพวกสไนดันแล้วพี่
ตั้น
Baby อยากลง
มาแล้ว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 
วันอะไรใช่ปะ
มันเอาหัวเราแล้วเหรอ
โอ้ยเอ็มสองร้อยว่ะกระสุนผ่านกระสุนผ่าน
โอ้โห
ไม่รู้ดิมีสไนด์อ่ะ
ไม่ไม่เอ็มดาบพี่ เอ็มสองร้อย เอ็มสองร้อยกระสุนมันเฉียว ผมเห็นกระสุน
เอ็มสองร้อยเลยอ่ะ
ใช่ใช่เห็นกระสุนมัน
สงสัยมันจะมาเอาโพสแน่
เก่งกระสุนมันเฉียวหน้า
โอ้ยเฮ้ยแทน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ๆนี่คือมันนี่มันยิงใครวะเนี่ย
สอง
โอ้โห
ยิงโคตรมันเลยมัน
แย่ว่ะเยอะเยอะ
ใช่โอ้ยโอ้โหเอ็มสองร้อยกี่กระบอกเนี่ยกระบอกเดียวยิงรัว
อื ม บอกเดี๋ยวยิงรัวได้ด้วย
ยิงต้อมต้อมเลยพี่ สองร้อยมันทำได้
เป็นคิว
มันมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
เฮ้ยขอดีเอ็กหนึ่งอัน
เอาแล้วเอาพี่ตั้ง
พี่ผมขอดีเอ็กหน่อย
อืมเอ็มสองร้อยจอกกูอยู่เลย
โอ้ยเอาเอาผมก่อนพี่ อ๋อสโลสโล
เดี๋ยวผมเก็บเองเลยเดี๋ยวผมเก็บเองดูผม
เขมือโผล่ตายแน่
ดีเอ็กหน่อย
แทนรีบช่วยยิงด้วยนะแทน
ครับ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 
สโลพี่สโลเยอะมาก น่าจะสโลนะมีดำสโลด้วย
เปิดตั้น
เปิดตั้น
โอ้พี่ไม่เป็นไร
สโลอ่ะพี่ ทางสโลจริงด้วย
ตายอีกหนึ่ง
แทนยังมีแม็กเยอะปะวะ
ผมมีครับพี่เอาไหมสามสิบไหมพี่
เอาหมดอะตอนเนี้ย ไปปะ
ไม่ไม่ไม่
เอาหน้าที่ผมเป็นคนเก็บ
คุณไม่พอ
มันนั่งยิงเลยว่ะ
ได้อู้ดีเอ็กยี่สิบอันตั้งเอาดีเอ็กแล้ว
เร็วเข้าครับเร็วเข้าครับ
สวย
ติดแล้วนะ
นี่เลยพี่นี่เลยนี่เลยเอาที่เอาที่พี่ได้พอ
ได้อยู่
ไม่เยอะขนาดนั้น เสร็จเหรอ แล้วผมปั๊มไป ตอนแรกเก็บเลยครับผม ผมไม่ซีเรียสหรอกครับผมด่าเลย แล้วเล่นอะไร
เด็กเก็บเองเด็กเก็บเอง
ผมก็ลงตัวเปล่าแหละก็เก็บเก็บของพี่ตันนี่แตกมาโดโดไป โดมาใช้ กิวไม่คิดจะมีรถเกิดให้กูเลยเหรอ
โอ้ยโล่แทนขอดิแทนพี่ขอโล่พี่จะตั้ง
โอโลกันเลยทีเดียว
เอาอะไรเอาไปเลย
เอาพี่ยังไม่ตายอีกเหรอ เคยเยอะจริง
คุณผมไม่มีหมวก
เอาหมวกไปห้าแล้วโอ้โหเว้ย
โอ้ยอมเลยกูแตกเฉยไม่ตาย